อ่ะอีกข้างหนึ่ง อ่ะอันดึงเลย
ยังไม่ดึง
ดึงเลยสิเดี๋ยวจะมาดึงก็จะมาเป็นเองยังไง
โอ้ มันล้าวตั้งแต่นี่ไปเลยพี่
โอ้มันมันมันรอบเหลือเกินเนี่ยโอ้มันมันจะฆ่าหัวกันแล้วเนี่ย ดูสิโอ้ ฆ่าแบบไม่หายใจเลยอ่ะสักครึ่งเดียวอะไร
โอ้ my god
กล้าทำหรอกพี่อันเนี้ย
โอ้โห
อันเนี้ยไม่ไม่ไม่
มันไหลไปตั้งแต่คอทำปากนู่น
อันนี้ไม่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 
เอาเอาเข่ายันนี่ยัน นั่งนั่งลงไปย่อๆ จับจับจับ โอเคหนึ่งสองสามตรงนี้เลยกึ๊บเลยอ่ะ อ่า
ไม่ได้โอ้ยไม่ออกอ่ะ
อ่า
ลองพี่ลองพี่บีลองพี่บี
นี่ จุกแล้วใช่ไหม แต่ไหนว่าถ้าจุกนี่เนี่ยแม้มันจะมีอาการเพราะว่า
ก็
ต้องคอวอร์มก่อน
ไม่ใช่ไม่ยอมอ่ะให้ให้เขาดูหน่อย
หนูลองไหมพระอาจารย์ขอหนูลองหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่โอเคนะเนี่ยถ้าเดินจุกเนี่ยแสดงว่าบางทีเนี่ยเขายังไม่ได้ผ่อนคลายเขากำลัง เขากำลังหายใจเข้าอยู่เขากำลังหายใจเข้าอยู่เราไปกระตุกแล้วมันจุกเออบางทีเราก็ต้องพยายามเนี่ยไอ้ดึงคอเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เนี่ยดึงป๊บมันจะจุกอกแน่นท้องอะไรเนี่ยมันจะมีนะ นะมันเก่งเราต้องเอาใหม่เดี๋ยวดึงให้ใหม่เดี๋ยวกดให้ใหม่อ่ะ ต้องดูดูว่าเขย่าเขย่าดูกันว่าโอเคเนี่ยเขาไม่เก่งนะปุ๊บ เขย่าเขย่าอย่าให้เขารู้ว่าเราจะดึงเมื่อไหร่แล้วเขย่าเขย่าเขาไม่เก่งปุ๊บเออ ให้มันดังกรึบไปละนะอย่าเพิ่งลุกอย่าไปตกใจ
ได้ไหมหนูทำไมมันดังแรงขนาดนี้
อ่ะเราเขย่าดูแน่นไหม ไม่แน่นเลยนะอ่าโอเคอ่ะมาตรงนี้ต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดใครที่ดึงคอไปแล้วจัดคออกเอวเลย
คออกเอว
อืม
นอนต่อ
อ่าอ่ะโอเคจับขาให้หน่อย ปึ๊บมาเลย เออได้ได้ได้นี่จะมาได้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  ตอนนี้ไปไหนแล้วมา
เจ๋งว่ะ
เอาแรงสู้ แรงมันเยอะ
คออกเอวทำไงอ่ะคออก
กดไว้ก็ได้
กลิ่นผ้าซักแล้วแต่กลิ่นผ้า
ได้ไหม
กลิ่นน้ำมัน
กินน้ำมันเตะ
อ่าไม่ต้องให้แน่นหลวมๆไม่ได้
ซักแล้วก็เอามา
ไม่แน่นเกินไปนะ
ไม่ออก แต่ว่า
นี่
มันออกไหมไม่ออก
เวลาซักผ้านี่เขาไม่ให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มรู้ป่ะ
เหรอ
เขาใส่แล้วมันเหม็น
ใครใส่ใครใครคางฟองคางอะไรก็บอกเลยนะ
มันเหม็นน้ำมันมันแรง เหมือนเราไปโรงเรียนที่เพื่อนบอกเหม็นๆอะเขาเลิกใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มกัน
นั่งย่อๆไม่
อาจารย์ดันไว้
ประมาณนี้ ดึงมาตรงๆโอเคเหลือเจอไหน
มันดึงลาก
ไม่ไม่นี่นี่
เราถอนนี่เหรอ แม่ ดึงแล้วก็เดินแต่ แต่ละคน ทำยากอันเนี้ย นะ ทำยากดึงคอเพราะว่าเตียงนี้มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีแผ่นยาง
เป็นไรบ้าง
พอกด
แล้วก็รอเพื่อรอคนที่โดนเผลอดึงเลยเนาะ แค่รอจังหวะคนที่นอนเผลอแล้วดึงได้เลย
อ่ะเปิดคอเอวเลยคอเอว ทำได้ไหม ได้ได้ง่ายก็ได้เลย
อะไรนะ
แรงไหม ได้ได้ ไม่เป็นไร
มีความรู้สึกว่า
ตั้งแต่กินข้าวมาบอก
ตรงไหนจะ
ข้าว พระทางเหนือ
จับมือเลย
ว่า
เอวเอวจับ
ชอบไปสไตล์ที่เบครูบาศรีวิชัยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีผ้า
จับคอเอว
ครูบาศรีครูบาศรีวิชัยใช้ผ้าสี
ได้ นั่น เบาเบามันจะบางไปนิดหน่อยค่ะบางบาง นั่นน่ะเอาล็อกตรงกลาง
ลองไปถามเดอะภูเขาร้านเดอะภูเขามี
จับจับให้หน่อยดูดูทำเบาๆทำไมไม่ทำแรงนะนี่หน่อย
มัดมัดแน่นประมาณไหน
อ่ะเสร็จแล้วไป
ไม่ใช่แบบนานแล้ว
อ่ะเดี๋ยวดึงไม่ต้องดึงนะ
ไม่เพราะว่าถ้า มันเป็นคือถ้าเตียงมันไม่รู้เลยอ่ะมันจะผ้ามันไม่ คอมันทางเรา
ได้
ก็จะไม่ มันก็ทำให้รู้
ได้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 
เพราะตอนหนูนวดหนูจะ feel ได้เลยไม่ใช่ว่าเราเพราะว่าพอมันมันดึงมันก็จะตีขึ้นมามันก็ตีตีกลับเข้ามาแล้วเรา
ดึงไปตรงๆอ่ะ มันจะได้ความยาวนั่นเลย
มันจะรู้เลยถ้าถ้าหนูไม่พูดแล้วหนูบอก มันจะได้ feel
อ่าได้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 ที่ว่าถูกแล้วถูกแล้วได้ได้ได้เนี่ยมันจึ๊บเนี่ยถูกแล้วอ่า
ใช่เมื่อกี้มันไม่ได้ลั่นแต่คอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แน่นไปไหมเนี่ย แน่น
มันไหลตรงไปกลางสะบักเลย
มันไม่คุณเป็นตรงไหนมันก็จะไหลไปตรงนั้นเวลาเราจับ
อ่าได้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 
เหมือนเมื่อวานเนี้ยหนูให้พระอาจารย์บอกว่า
ก็เบาๆไว้ก่อนใหม่ๆนะให้เบาๆก่อนอย่าไปโหดนะ
ทีนี้อาจารย์ทำให้ใช่ไหมมันไล่ลงไปก็แต่ถึงสะโพกเราเลย
หายใจเข้าเองเราจะมามือใหม่
เพราะว่าหนูคลอดธรรมชาติหนูไม่ได้ผ่าตัด
ไม่ต้อง นั่นนั่นนั่น
เบ่งคลอดเอง
เธอกดหน่อยฉันอยากถ่ายแบบ
แต่ว่าดีว่าหนูไว
แค่คอ เออแล้วแรงเยอะ
ทำทำเองด้วยคือเข้าเข้ากระโจมเอง
ถ้าเอาแรงๆ
สมุนไพรก็ส่งมาจากไทยพอ
ไม่รู้
มาใส่ตรงนั้น
รู้นะสัมผัสตรงนั้นเลย อ่ะมานี่หน่อย
อยู่อาทิตย์หนึ่งอ่ะหนูก็ทำนู่นทำนี่ได้เลยนะคลอดลูกได้อาทิตย์หนึ่งหนูทำนู่นทำนี่ทำงานบ้าน หนูไม่ไม่เป็นนู่นเป็นนี่เยอะเข้า
ตั้งแต่
ปกติเร็ว
อืม
ถ้าพระอาจารย์
และแขนเป็นไงพี่
ไปมาจะมาเป็นคนเดียวเหมือนเดิม ไม่มีใครกล้าดึงเลย
เอาภาพพระอาจารย์
เดี๋ยวมาร้านทุกวันนะเดี๋ยวหนูวันที่หนูอยู่หนูจะดึงให้ทุกวัน
นี่
วันละนิดวันละหน่อย
อันนี้ดึงยัง ดึงกลางเลย
เอาผ้าเอาผ้าเอาผ้านี้มีไหม
อ่ะคอเอว ดึงแล้วดึงยังดึงนอกได้แล้ว
เซฟด้วยนะ
อ่า
อภินิหาร
ถ้ามัน
สารแหน่เนาะ
one two three
พยายาม
เออได้น่ารัก เออน่ารักนะ
เออสวย
น่ารักน่ารักอยู่
จับคออกเอวแล้วก็ จับคออกเอวเลย
จะคอเอวเลยมาเอาเข้ามาเอว
อืม
ใช่
อ่าใครใครใครที่ดึงไปแล้วรู้สึกมีอาการไม่ปกติแน่นอกจุกอกมาแล้ว นะ เรียนเรียนหัว เรียนหัวนอนหงายที เนี่ยบางทีเนี่ยอาตมาเลยว่าท่าเนี้ยบางครั้ง
ใช่
บางครั้งเนี่ยถ้าเราอะไรนะจับปุ๊บเรามีอาการแน่นอกเวียนหัวมึนหัวอะไรนะจุกตรงไหนเนี่ยเราก็มาทำสามท่าที่เมื่อกี้นะคล้องเอวเนี่ย ใช่แต่ว่าลมมันไม่ได้ผ่อนคลาย
วางขา ถูกหรือยังพอจะทำแล้วก็ไม่ได้แจงท่าเลย
เออเออลืมอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยนะไอ้ที่
น่ะ เห็นไหม ดูเขาซะก่อนดูเขาจัดท่ายังไง ดูเขาไม่ใช่นึกอยากจะทำก็ทำเลย ดูเขาซะก่อนดูเขาซะก่อนใจเย็น น่ะดูน้องปอน
ไม่ใช่ก็อันนี้ท่าที่กระแทกกระแทกกระแทกไง
ก็รู้แต่ว่าต้องจัดขาไงต้องนอนตะแคงเออ ต้องนอนตะแคงมันถูกต้องต้องจัดท่าลูกค้าให้มันถูกต้องนั่นดูน้องปอน
ไม่ใช่อันนี้คนละท่าไง
อ่า อ่าเป็นไงบ้าง
น้องปอนเขาไม่ให้นอนตะแคงเหรอ
คนละท่า
อารมณ์
ไอ้ที่ท่ากอดอกแล้วเอาหมอนในนี่ไง
ท่า
เขาแคกไปแล้วแม่
ปอ
เขาแคกไปแล้ว
ทีนี้
ปอพอรัดคุมแล้วเรามาถ่ายกัน
ไม่ใช่
หัวหัวหายก่อน
ถ่ายอีกแล้ว เอาแอปนะไม่เอาแอป
ได้เลย
ก็มันต้องตะแคงไงแล้วก็เอามือซ้อนไว้ข้างหลังไง
คิดท่าคิดท่า คิดท่าท่าอะไร
เถียงอีกนะเวลาบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะแล้วทำไง
มาปอมาถ่ายกันเดี๋ยวมา
ทำไมทำไมสองที่มันไม่แหลมแบบ
โอ้ยฉันขอ
ก็มันไม่แหลมก็เพราะว่ามันไม่แค่นี้ไงอ่ะแล้วทำไง
เนี้ย
อันนี้สวย
ที่บอกทำท่านี้
เมื่อกี้ทำแล้ว
เนี่ย
ก็มันไม่ใช่มันต้อง
เห็นไหม
ต้องหาคน
ตะแคง
เพราะว่าที่คอเนี่ยเราต้องทำ
สีแดงต่อยมวยเออต่อยมวยก็
เถียง
สามท่านี้เออ
ดีนะ มาปอมาเร็วแปลผ้าแดงมาคาดโอ้ยฉันไม่มีแล้วว่า
ทำมันก็จะ ตื้นๆมึนๆบ้างบางทีอ่าตกใจ
รอเขาก่อนรอเขาก่อนอย่าไม่ต้องรีบ
อาจารย์บอกให้ผ้าอกแล้ว เดี๋ยวผ้านี้แหละ
อ่า
เอานี้ก็ได้
รอเขาก่อนทำไม่ถูกนั่น
แต่ผ้านี้มันใหญ่อะพุงฉันก็ใหญ่สิฉันเป็นคนมีพุงอะ
ทำไอ้นี่ให้เขาดูหน่อย ที่ไอ้เนี่ยที่เอาหมอนกระแทก
ไม่น่ารักดีฉันน่ารักดีเอาไว้อยู่ตรงตัวเองเป็นคนอยู่
ท่าอกเอวท่ายังไงทำยังไง
ข้างนึงจับท้ายทอย
ที่อาจารย์บอกทำท่าอกเอวทำยังไง
ก็บิดเมื่อกี้ไงกดงั้นแหละ
ต้องตะแคงไหม
กดหลังปึ๊บ
ก็รู้ต้องตะแคงไหม
ตะแคง
น่ะเห็นไหม
แตะไว้
ก็บอกนางว่าตะแคงนางก็บอก
ไม่ก็เดี๋ยวก่อนให้เขาทำให้ดู
แล้วเอาข้างทำไม
ว่าแต่ว่าไม่ต้องบอก
นะ
โอเคเสร็จหมดหรือยัง
ไม่ได้
ใครยังมีอาการค้างอะไร
ไปทางไหนดีวะ
อ่านี่เห็นไหมเรามาดูนะเออกำลังท่ามวยกันแล้วเนี่ย
มันไม่ได้เอียงขนาดนั้น
ถ่ายแล้วแบบเอา save
เออถ้าใครมีอาการดึงคอแล้วนะบางทีจุกอกแน่นอกเนี่ยตกใจบางคนก็
เจ้าต้องขยับไว้อยู่กิน
อ่า ตกใจ
F F
เราก็
แอปแบบสวย
เราไม่มีเราไม่มีผ้า
เย็น
ไหน
ดูผ้าดูผ้าดู
มันจะเป็นท่านี้
สีน้ำเงินสีน้ำเงินถ้าใครไม่รู้
ขอยืมหน่อยเด้อ
เออนี่นะ
สีน้ำเงิน
โอ้นี่นะโอ้
อ่า
โอ้
นี่นะเห็นไหม
ย สีน้ำเงิน
บ่ได้
ยืมหน่อยเด้อ
สีน้ำเงินอยู่ตรงกลาง
บ่ได้
มันต้องเป็นในลักษณะของเราจะแบบนี้
โอ๊ย
ใช่แล้ว
ขาไม่ขานี้ขานี้
โอ๊ย โอ๊ยเยี่ยวไปแตก
ยอดอ่ะ
อะไร
หนึ่ง หนึ่ง เสื้อแดงอยู่คนเดียว
กำปั้นด้วยชกมือ
คอเนี่ยถ้าไม่
หนึ่ง
เป็นอีหยังกันนี่เป็นบ้าบ่สู
ตั้งใจก็ก็
เขาเป็นบ้านักสู้ ขอบคุณค่ะ
เป็นบ้ากันติ
อุ้ยหัวกู เอาใหม่บอก ไม่อันนี้ดูอ่อนเปรี้ย
อันไหนดูดิดูดิ
เอาให้มันเข้มกว่านี้ เอาแบบเข้มกว่านี้หน่อยได้ไหม เอามืออย่างนี้แล้วกัน เอามือเป็น
มือเดียวก็ตก
มีมือตัวเอ็ก เตียงกระดกยัง เอามือตัวเอ็กเอามือตัวเอ็ก
คิโกอโนเนะ
ให้หนูไปทำให้ไหมแม่ เดี๋ยวไม่ใช่ให้หนูทำให้ไหม เอาแอปเอาแอปจะได้แบบแต่งเลยทีเดียว
โอเคอ่ะ หายจุกอกไปยัง
เอามา
เออออกไปแล้ว
เอาเอามือ ตัวเอ็กตัวเอ็ก
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
โอ้ยติดพันนิพาเด้หนึ่ง
ไม่ใจร้อนจังเลย
เออให้กูลุกจากเตียงซะ
อ้าวอันนี้นอนเลยโอเคไหม
มันน่ารักอยู่
โอเคนะ ฮะ
เอาด้วยดิเอาด้วย
ฮะพอแล้วหลายรอบไม่ใช่เหรอ
ที่บ้านอ่ะ
อ๋อจัดคอ
พี่เขาก็จะเอาด้วยเอาด้วย
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
มันผีบ้านอ่ะ
ฮะ
เนี่ยพี่นก
ไม่ก็ยาวๆได้นี่
มันก็ทำยาวได้
โอเคเสร็จแล้วสลับคู่
สลับ
อ่ะจะออกไป
เอาเอาให้พี่ก่อนเอาให้พี่ก่อน
อ้าวยังไม่ทันได้ถ่ายรูปเลย เอาพันต่อ
มึงเฮ็ดจังใดกันกูมึงก็เฮ็ดซะสู
สามท่ายังไม่ได้เหรอเนี่ย
ไปทางโน้น
โอ้โหเทปนี้ไม่มีอะไรสวยเลยเนี่ย
พร้อมเลย